เอาล็อต2สุดร้อนแรง ตามมาให้แล้วนะคะ เพิ่มมาได้อีกไม่เยอะนะคะ กับคันตีเหยื่อปลอมงบประหยัดจัดเต็ม ดีไซน์เท่ๆ แต่งซิ่งทรงสปอร์ตมาให้แล้วนะคะ ใครที่มองหาคันเบ็ดทรงสปอร์ตรุ่นใหม่ๆ แบบเทพๆนะคะ ทรงท้ายแบบนี้นะคะโคตรหล่อนะคะ หนูบอกเลยว่าใครที่ได้ไปเนี่ย ไม่ซ้ำกันแน่นอนนะคะ ไม่ซ้ำกับค่ายไหนแน่นอนถือไปนี่หล่อจริงๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็น Bison Blue นะคะ Bison Blue รุ่น F1 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของค่าย Bison นะคะ มีมาให้เลือกกันถึง 3 weight เลยนะคะ มีทั้ง bait แล้วก็ spinning นะคะเรามาเจาะกันใกล้ๆนิดนึงนะคะ ด้ามจะเป็นทรง pin บอลลิ่งแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็น pin บอลลิ่งรุ่นใหม่ทรง slim นะคะดำเงาแบบเท่ๆนะคะ ใส่แหวนแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ resist แต่ง ไกด์จะเป็นไกด์ซิกนะคะ รองรับสายเอ็นแล้วก็สาย PE แน่นอนนะคะ ไกด์มีความทนทานสูงนะคะ ให้ตัวได้ เขาจะไม่ทำไกด์3ขานะคะ เพราะว่ามันเป็นทรงโบราณนะคะสองขาอย่างเงี้ยดีแล้วนะคะ มาดูกันว่ามันแข็งแรงไหมเนี่ย บีบไม่หักนะคะ อยู่ได้เกิน5ปีแน่นอนถ้าไม่ได้เอาไปฟาดอะไรนะท่อนปลายก็หล่อๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นกาไฟ2ท่อนนะคะ จะมีตัวความยาว2ความยาวนะคะ6ฟุต6นะคะ จะมีเวท87แล้วก็10 20นะคะ ถ้าตัว7ฟุตจะเป็นเวท12 25นะคะ ถ้าตัว6ฟุต6เวท87เนี่ยกับ10 20จะเป็นราคาเดียวกันนะคะ คือ790 บาทนะคะ ส่วน7ฟุต2ท่อนเนี่ยจะเป็นไม่ว่าจะเป็น bait หรือ spin ราคาเดียวกันนะคะ890 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูความเหนียวกัน